ก่อนสิออกจากบ้าน สวัสดีครับพี่น้อง กับผม Winya พาเที่ยวนะครับ คนเก่าคนเดิมพี่น้อง บ่ได้ถ่ายคลิปหลายมื้อพี่น้อง ถ่ายไว้ก็จากเมืองกาญจน์กลับมานะครับ ก็เป็นช่วงปีใหม่พอดี ก็ได้ฉลองปีใหม่แน่อย่างแน่เนาะครับ ก็จักสิไปไสนะครับ ช่วงนี้คนก็มาหลาย คนมาโฮมกันหลายก็ระวังกันยากนะครับ ก็บ่ค่อยได้ออกไปนะครับนะ เพราะว่าคนมาจากถิ่นอื่นต่างๆนะครับ หลายหม่องหลายบ่อนอยู่ มื้อนี้ Winya ก็เลยสิไปเก็บตกนะครับ ไปเก็บตกหลังปีใหม่ ว่าเป็นจั่งใดแน่นะครับ ว่าพี่น้องประชาชน ผู้เพิ่นมาจากที่ทำงานกลับมาบ้านมาซอง เพิ่นกลับบ้านกลับซองเพิ่นไป เพิ่นลงไปเฮ็ดงานไปนะครับเนาะ FC อย่าว่า Winya เด้อครับว่า โอ้ย ปีใหม่ปีเก่าก็หมวกอันเก่าแว่นตาอันเก่าอยู่หั่นน่ะ โอ้ คนผู้เก่านะครับ เป็นเอกลักษณ์พี่น้อง เป็นเอกลักษณ์นะครับ เป็นเอกลักษณ์ของ Winya นะครับนะ ก็หมายถึงว่า หมวกใบนี้นะครับ แว่นตาทรงนี้นะครับนะ โอ้ย หันใจไว้ปิดเลย ก็สิปิดเพราะหยังนะครับ ก่อนออกจากบ้านเขาก็ต้องประกันนะครับ เซฟเนาะ ก็คือเว้าฟังนะพี่น้อง เพราะว่า FC Winya ที่ว่าเพิ่นทัก Winya เนาะ เพิ่นจำได้ เพิ่นเห็น Winya ไปถ่ายคลิปเนาะ เพิ่นเลยบอก เอาพี่ Winya บ่ Winya มาครับผมนะ ก็เพราะเพิ่นจำหมวกได้ แว่นตาได้ ผ้าพันคอได้นะครับ <laughs> นะครับ เอกลักษณ์ เอกลักษณ์นะครับ ของช่อง Winya พาเที่ยวก็ลักษณะแบบนี้เป็นจังซี่นะครับเนาะ สิจำได้ง่ายๆ ตอนนี้ Winya เริ่มคลิปออกจากบ้าน Winya เลยนะครับ ออกจากตัวบ้านออกมาเลย สิไปติดตามเบิ้งรถนะครับ มื้อนี้วันที่ 4 นะ วันที่ 4 มกราคม Winya สิไปเก็บตก หมายถึงว่าเก็บตกเบิ่งว่า พี่น้องผู้เพิ่นกลับมาจากทำงานมาอยู่บ้าน เพิ่นออกเดินทางกลับไปนะครับก็ได้ยินข่าวนะครับ ติดตามข่าวอยู่ ว่ารถถนนมิตรภาพนะครับ ออกจากขอนแก่นอุดรออกมาบ่ติด พอเลยตัวเมืองขอนแก่นออกไปติดเป็นตาหน่าย เขาจะว่าติดตั้งแต่บ้านไผ่ฮอดเมืองพลฮอดนครราชปั๊บ โอ้นะ Winya บ่ได้ไปถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ ก็บ่เป็นหยังพี่น้องเอาตามกระเยิ่มไปก่อนนะครับเนาะช่วงนี้เนาะ ให้ภาวะหยังมันดีๆก่อนหลังปีใหม่ไปแล้วนี่ คือปีใหม่นี่ ปี60นี่ขอ อาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บนสากลโลกนะครับจงบันดลบันดาลให้ FC Winya ทุกท่าน นะครับ โชคดีปีใหม่ ทำสิ่งไหนก็ขอให้เจริญเติบโตร่ำรวยเงิน การงานใหญ่โตเงินเดือนมากขึ้นโบนัสมากขึ้นนะครับ ให้ร่ำรวยทุกคนนะครับสุขภาพแข็งแรงพร้อมนะครับเนาะ Winya ก็ บ่มีอย่างไรครับก็จะขออวยพรปีใหม่นำพร้อมนะครับเนาะแล้วก็มาเก็บตกช่วง รถช่วงที่เขาขึ้นบนรัฐนี่แหละ Winya ออกจากบ้านนะครับออกจากบ้าน Winya นี่ หันหน้าไปทางเมืองขอนแก่นนะครับสิไปติดตามถนน รถถนนมิตรภาพ จาก ทางแยกขึ้นบนรัฐปะเขาตัวเมืองขอนแก่นนำนะครับว่าเป็นจังไดรถติดบ่ช่วงนี้นะครับเนาะ ไปติดตามเบิ่งนะครับ จะนี้ Winya กับสีนี่แหละอยู่ ทางเข่าเขื่อนนะครับทางเขื่อนอยู่ข้างหน้านี่นะครับเนาะ Winya ก็มีอย่างไรก็คุยกันออกมาก่อนนะครับเนาะ คุยกันเรื่องราวต่างๆ ปีใหม่ ทุกคนก็ คงฉลอง ปีใหม่กับพี่กับน้องนะครับเนาะกับพ่อกับแม่ สุขุสุคน ก็ขอให้มีความสุขนะครับเนาะ สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกอย่างนะครับเด้อ คิดสิ่งใดขอสมความมุ่งมั่นปรารถนาคิดอยากได้อะไรก็ให้ได้นะครับเนาะ อธิษฐานนะครับบุญ มีเวลากลับไปเฮ็ดนะครับเฮ็ดบุญ เช้า Winya ก็ไปใส่บาตรมานะครับเนาะทำบุญมา ก็ เฮ็ดตามที่เฮ็ดได้นะครับเนาะ เฮาเฮ็ดได้ส่ำใดก็ได้เฮ็ด แต่ศรัทธาเฮาเฮ็ดแล้วสบายใจเฮ็ดนะครับเนาะ ตอนนี้ Winya ถึงทางเข้าเขื่อนแล้วนะครับเนาะ ออกจากบ้าน Winya เรียบร้อยแล้วบาดสิ เลี้ยวซ้ายออกไปทางขอนแก่นนะครับ เลี้ยวขวาไปอำเภอเขื่อนอุบลรัตน์นะครับนะ Winya สิพาไป ซ่อมเบิงอยู่เด้อครับนะครับมาไปเบิงไปพี่น้อง ไป เนี่ยเจ้าหน้าที่มันก็ยังบ่ทันได้ เก็บอุปกรณ์นะครับที่ว่าความปลอดภัย ดูแลความปลอดภัยนะครับนะอ่ะ มุ่งหน้าไปทางพุ่นครับไฟแดงเขื่อนอุบลรัตน์พุ่นนะเอาเบิ่งรถนะครับว่าเป็นจังไดแน่ ถนน จาก ทางแยกเขื่อนอุบลรัตน์เข้ามา เขื่อนอุบลรัตน์นะครับนะมีรถพี่น้องยังเข้ามาว่าอ้าวเห็นเลยนะครับเด้อนี่เอามาแล้วนี่ แวบๆขึ้นมาแล้ว1 2 3 4 5 6 7โอ้หลายพี่นะ รถยังมีอยู่ครับนี่ ก็แสดงว่าพี่น้องที่เพิ่น กลับมาเยี่ยมบ้านนะครับเพิ่นอาจจะอยากมาชมเขื่อนอุบลรัตน์ มาชมมาเที่ยวอำเภอเขื่อนอุบลรัตน์นะครับเขื่อนอุบลรัตน์มีแหล่งท่องเที่ยว หลายเลยครับเด้อ เปิดใหม่ก็มีนะถ้าผู้ใดได้ติดตามคลิป Winya ก็จะเห็นนะครับเนาะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวใหม่นะครับเพิ่นเปิดใหม่ แลนด์มาร์คแห่งใหม่บ่ เป็นสวนอาหารร้านคุณนายนะครับเนาะ บ้านนานะครับเนาะ บรรยากาศดีนะครับเนาะพี่น้องลองมาแวะเบิง ลองมาเที่ยวหาเบิงเขื่อนอุบลรัตน์นะครับแต่ว่าถนน เขาเขื่อนอุบลรัตน์ยังเป็นสวนเลนอยู่นะครับยังเป็นรถสวนเลนอยู่แต่ก็กว้างขวางอยู่ด้วยแหละครับนะสวนเลนแต่กว้างขวางเห็นไหมครับ รถกสิแล่นบ่ได้ขาดสายเด้นี่เป็นย่าสังเกตเบิ่งแล้วนี่เห็นปะ ริ้วริ้วริ้วบ่ได้ขาดสายเลยนะครับเนาะ ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีครับปีใหม่ ผู้เดินทาง ขึ้นมาบ้านก็ขอให้ปลอดภัย มาฉลองปีใหม่กับพ่อกับแม่กับพี่กับน้องกับลูกกับหลานแล้วก็กลับลงไปสู่งานต่อ นะครับ ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ เพราะว่าชีวิตคนเราสิล่ะอยู่ซื่อๆบ่มีความหมาย ถ้าเราอยู่เฉยๆ คุณค่าของชีวิตมันไม่มีค่านะครับเนาะ ต้องทำอะไรที่มันได้ค่านะครับเนาะเห็นปะ สังเกตนะพี่น้องรถยังขึ้นมาหลายๆได้รถยังสวนทาง Winya วิวอยู่นี่เนาะ ก็บ่งบอกว่าประชาชนก็ ยังบ่ทันเดินทางกลับ บ่ทันได้เดินทางกลับไปเฮ็ดงานนะครับเนาะ ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง ปีละเทื่อนะปีใหม่มีเที่ยวเดียว มาเที่ยวก็เที่ยวให้เต็มที่นะครับ Winya ก็ขอโปรโมทอำเภอเขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นบ้าน Winya นี่แหละสถานที่ท่องเที่ยวหลายครับหลายเลย บ่ว่าจะเป็นร้านอาหารอยู่ริม เขื่อนร้านกาแฟอยู่แถวแถว พุ่นละแถวเขื่อนอุบลรัตน์ไปทางพุ่นละครับหลายหม่องหลายบอนนะครับ นั่งกาแฟดื่มน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ข้างหลังชมวิวสวยๆภูเขาภูพานคำนะครับภูพาน โอ้หลายครับเป็นหลายหม่องหลายบอนเลย งามๆนะครับแต่พี่น้องเคยมาเที่ยวกับสิฮู้นะครับเนาะ ครับ ก็หลายที่หลายทางก็เจ้าเปิดงานแล้วครับเปิดเฮ็ดงานแล้ว จังโรงงานแถวบ้าน Winya นี่ก็เปิดทำการแล้วเรียบร้อยแล้ว โรงงานเยอะเลยแถวบ้าน Winya แถวเขตอำเภอน้ำพองนะครับแถวเนี่ยก็โรงงานหลายนะครับเนาะ ครับ เป็น ครับโอ้รถยังออกมาเรื่อยๆนะครับนะ เบิ่งดูเห็นปะ <laughs> เห็นไหมครับ รถยังเข้ามาในเขื่อนอุบลรัตน์หลายเลยนะครับนะ เนี่ยที่รถแล่นสวน Winya เข้ามานี่ มุ่งหน้าไปที่เขื่อนอุบลรัตน์ ไปอำเภอโนนสังได้นะครับเนาะไปอำเภอโนนสังไปหนองบัวลำพูได้ไปเมืองเลยได้นะครับเนาะ ก็เป็นทางบ่มันทางตันทางไปได้นะครับเนาะเนี่ยสังเกตป่ะครับ รถไม่ได้ขาดสายเลยครับมาเรื่อยๆเด้ ก็ถือว่ามาเรื่อยๆเนาะ ยกเว้นทางออก Winya นี่ แลนอยู่สองคันคันหน้าพูนคันหนึ่งแล้วคันหลังอีก Winya อีกคันหนึ่ง เนาะรถบ่หลายรถออกนะครับเนาะมันเป็นช่วง เที่ยงๆนะครับพี่น้อง Winya ออกมาเที่ยงๆออกมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง มาเก็บตกหลังปีใหม่พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ เห็นบ่ครับรถไม่ได้ขาดสายเลยเห็นไหม เข้ามาเรื่อยๆก็บ่งบอกว่า พี่น้อง ก็ยังบ่ทันเดินทางกลับลงไปเฮ็ดงานอีกส่วนหนึ่งนะครับอีกส่วนหนึ่ง ก็ต้องลงไปนะครับเพราะว่า ทำโรงงานหรือทำบริษัทเนี่ยเขาต้องมีกฎมีระเบียบนะครับจะมีกฎระเบียบเนาะ ก่อน วันหัตถฤกษ์ก่อนและหลังเนี่ยห้ามขาดห้ามลาเด้ Winya เคยเห็นนะครับเนาะ ห้ามขาดห้ามลานะครับ ก็ปฏิบัติตามนะครับบริษัทเพิ่นเนาะ เพิ่นจ้างเฮา นะครับนอกจากเก็บไข้ได้ป่วยนะอาจจะมีใบลาใบแพทย์ไปยื่นนะครับเนาะ Winya ก็เคยเฮ็ดงานมากก็ฮู้อยู่พ่อก็สิฮู้อยู่นะครับเนาะ ข้อปฏิบัติของบริษัทก็ต้องมีนะครับ ครับ ปีหนึ่งหยุดกี่เดือนหยุดกี่วัน ละเก็บไข้ได้ป่วยหยุดกี่วันนะครับ ลาพักร้อนลาพักร้อน นะครับลายังไงครับตาม ระบบการเขาเจ้าเนาะของบริษัทนะครับเนาะ ครับผม โอ้ย ครับก็ขับรถออกมาฮอด เทศบาลตำบลโคกสูงนี่แหละครับเนาะ ครับ ออกมาเรื่อยๆนะครับก็มีรถปะปายนะครับออกมาเรื่อยๆอยู่ก็มีรถ ก็บ่แม่นรถว่าจากขึ้นมาจากเฮ็ดงาน ก็มีนะครับเป็นรถชาวบ้าน แถวใกล้ๆนี่แหละเพิ่นอยู่สารคามอุดรธานี อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละครับพวกเขาเจ้าอยู่ใกล้เคียงเมืองขอนแก่นเนี่ยก็มาเที่ยวเขื่อนอุบลรัตน์นะครับเนาะ ก็สิมาเที่ยว พาลูกหลานๆมาเที่ยวเขื่อนอุบลรัตน์ไหว้พระองค์ใหญ่ๆนะครับ วัดหลวงพ่อ พระพุทธบาทนะครับ หลวงพ่อใหญ่หลวงพ่อขาวนะครับเนาะพา ลูกหลานมาไหว้ช่วงปีใหม่นะครับขอพรนะ ก็ทางบ้าน Winya ก็ไปไหว้ทางอื่นก็มีนะครับ เขาเจ้าก็สลับเปลี่ยนกันไปนะครับเนี่ยสังเกตเบิ่งแล้ว สังเกตรถสิเข้ามาหลายไหมครับ Winya ออกไปนี่รถบ่มีเลยเด้เนี่ย Winya แล่นผู้เดียวกินกินอยู่เลยครับเบิ่งสังเกตนะครับนะ ก็บ่เป็นหยังพี่น้องมันก็แล้ววิถีชีวิตเนาะ ก็ Winya ก็มาเก็บตก ช่วง หลังปีใหม่วันที่4แล้วเด้อครับ4มกราคม2565แล้วเด้อปีนี้พี่น้องเอ้ย นะครับเนาะ ครับ ก็ นี่แหละครับออกมาฮอด โรงงาน เขาเรียกโรงไฟฟ้า โรงไฟฟ้าน้ำพอง นะครับพลังไฟฟ้าได้เนี่ย เขาเจ้าผลิต ไฟฟ้าด้วยแก๊สธรรมชาติที่ไหนบ่ครับเนาะ นี่เห็นว่าโรงไฟฟ้าน้ำพองนี่เห็นมาป้ายมาเลยเห็นไหมครับเนี่ย โรงไฟฟ้าน้ำพองนี่แหละนี่เห็นไหมครับ นี่แหละครับตรงขวามือ Winya เนี่ยนะครับ อุตสาหกรรมหลายโรงงานหลายนี่ครับแถวบ้าน Winya นี่นะ ครับแถวเขามาบริเวณนี้ นะครับ แต่หนทางบ่ทันได้ขยายจักเทื่อ นะครับ งานใดเพิ่นสิขยายให้แล่นกว้างๆนะคงบ่โดนครับได้ยินข่าวๆอยู่ ว่าจะว่าสิมีโครงการขยายถนนสวยๆงามๆอยู่นะครับนะ ก็สังเกตรถนะครับมาเรื่อยๆนะครับบ่แม่นว่าขาดสายไปเลยเด้บ่คือขาออกนะครับ ขาเข้าสิหลายกว่านะครับ ครับ บริเวณข้างหน้า Winya นี่ก็เป็น โรงงาน Panasonic นะครับพี่น้องบ่เคยมาก็สิรู้เนาะ บ่เคยมาก็สิเคยเห็นนะครับเนาะ ขวามือ Winya นี่เป็น Panasonic นะครับข้างซ้ายมือ Winya นี่ก็เป็นโรงงาน SCG นะครับ โรงงาน SCG นี่ครับ SCG สิเข้าทางนี้นี่เห็นไหมครับเนี่ย เข้านี่เลยนะครับ SCG Panasonic มันอยู่ทางขวามือนะครับเนี่ยเห็นไหม ก็ถือว่า อุตสาหกรรมก็เริ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเอาไปจังหน่อยนี่ก็ มีหลายโรงงานนะครับมีหลายๆบริษัทที่มา เฮ็ดธุรกิจแบบนี้อยู่แถวนี้นะครับมีหลายนะครับนะครับ ก็ มาเก็บตกนะครับพาพี่น้องมาเก็บตกช่วงปีใหม่นะครับมาเก็บตกช่วงปีใหม่ว่าเป็นยังไงแน่นะครับนะ Winya ออกจากบ้านเร็วๆมากอะ ยังพี่น้องกับเพื่อว่ามาพาพี่น้องมาเบิ่งเนาะ บรรยากาศ เก็บตกภาพ เก็บตกช่วงหลังปีใหม่นะครับเนาะ บรรยากาศกับรถก็ยังมีอยู่ครับแต่ช่วงปีใหม่นี่ Winya ขับมาในรถแน่นเอียดทั้งออกทั้งเข้านี่ครับผู้มาเที่ยวก็เที่ยวผู้กลับก็กลับเนาะครับเนาะ เนี่ย อยู่ซ้ายมือ Winya ก็เป็นโรง แก๊สนะครับขวามือ Winya นี่ก็เป็นโรงงานเกี่ยวกับ เห็นไหมครับโรงงานหลาย นะครับ เฮ็ด โรงขวามือว่านก็เป็นโรงงานที่ทำกระเบื้องทำน็อตทำอย่างนี้นะครับเนาะเขาโรงน็อตโรงอย่างนะครับเนาะ หลายโรง เนี่ยเห็นไหมปตท.อยู่นี่เห็นไหม บริษัทปตท.จำกัดมหาชนนี่อยู่นี่เห็นไหมนี่ แก๊ส NGV นะครับ อ้าวหลวงพ่อเพิ่นไปใส่เนาะเพิ่นจะไปใส่นั่นหลวงพ่อ ครับนี่โรงแก๊สนะครับตั้งแต่ Winya เป็นหนุ่มน้อยนี่ ครับโรงแก๊สอยู่ขวามือ Winya เนี่ย จังอยู่ซ้ายมือสิฮอดอีกอะเป็นโรงงานสั่งใหม่นะครับ เนี่ยหลังปีใหม่สั่งแล้วก็สิ รับคนงานอยู่นะครับพี่น้องก็อยากสนใจเรื่องงานก็มาสอบถามเบิ่งนะครับเด้อแถวบ้าน Winya แต่ว่ามันอยู่ที่เขตอำเภอน้ำพองนะครับเด้อในเขตอำเภอน้ำพองนี่เห็นบ่ โรงงานเขาจะสั่งใหม่นะครับ ลองเบิ่งพี่น้องหลังปีใหม่แล้ว ฉลองเทศกาลปีใหม่เรียบร้อยแล้วก็ หนักๆก็หาการหางานเฮ็ดนะครับนะผู้จบมาใหม่ๆมีจบความรู้ได้ใบปริญญามาหรือวุฒิปสบช ก็เริ่มหางานได้นะครับเนาะ ครับผม ในนี้ปสบชเพิ่นก็รับอยู่ครับงานหลายอยู่หลายหม่อง ที่ได้แถว Winya เฮ็ดกลุ่มทอผ้า ก็ยังรับปริญญาตรีอยู่นะครับ หน่วยงานทางราชการท่านมาช่วยนะครับหาคนมาทำงานอยู่นะครับนะครับ นี่เห็นไหมครับ ก็มีรถมาเรื่อยๆพี่น้องเห็นว่าสังเกตนะครับเนาะรถมาเขาจะมาเที่ยวกันอยู่ อาจสิพามาเที่ยวมาหยังกันก่อนนะครับเนาะ วิลานมาเก็บตกเบิง ไปเก็บตกช่วงหลังปีใหม่นะครับ ถนนเขื่อนถนนจากบ้าน Winya ออกไปถนน เขื่อนอุบลรัตน์น้ำพองนะครับนี่ถนนเส้นนี้นะครับเนาะเขาเรียกว่าถนนเขื่อนอุบลรัตน์น้ำพองนะครับเนาะ เขาเรียกว่าถนน โอ้หมายเลขถนนอย่างเนาะลืมจ่อยพี่น้อง ลืมหมายเลขถนนซ้ำ ถนนเส้นนี้ออกมาจากเขื่อนอุบลรัตน์สู่ออกมา ตรงไฟแดงถนนมิตรภาพนะครับเนาะตรงนั้นแหละนะครับเนาะ ครับ นะครับขึ้นหม้อเร็วๆนะครับนะ สำหรับพี่น้องผมมีหยังพี่น้อง Winya กับมาติดตามแบบนี้ล่ะ เห็นว่ารถเขามาหลายไหมพี่น้องสังเกตจังซี่เนาะเนี่ย รถยังเขามาแถวเขื่อนอุบลรัตน์ยังหลายอยู่นะมุ่งหน้าเขามาเส้นนี้เนาะ นะครับ เห็นปะ พี่น้อง Winya ถ่ายคลิปก็หมายถึงว่าอยากให้ FC ได้ติดตามนะครับ ติดตามเรื่องราวต่างๆนะครับเนาะ เรื่องราวต่างๆ ถนนเส้นต่างๆ สถานที่ต่างๆนะครับเนาะ ทุกที่แหละ Winya มีโอกาสนะครับเนาะ คันออกซ้ายมือก็ไปเมืองอุดรนะครับ เข้า ขวามือก็เข้าเมืองขอนแก่นนะครับเนาะ Winya จะไปติดตามเบิ่งถนน แยกเขื่อนอุบลรัตน์ไปเมืองขอนแก่นว่ารถหนาแน่นแค่ไหนนะครับ ช่วง หลังเทศกาลปีใหม่นะครับ โอ้ รถก็ยังมีอยู่พี่น้อง ก็บ่ทันหลาย บ่หลายพี่น้อง รถบ่หลาย เนาะ ต่อเลยโคราชไปแล้วบ่แน่นะครับนะ เอาแต่ละพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้จบส่ำนี้นะครับนะ เดี๋ยวคลิปหน้าติดตามเบิ่งรถยนต์ที่แล่นมาจากเมืองอุดรหนองคายนะครับ มาจากทางพุ้นนะครับ มา ถนนมิตรภาพนะครับ ระหว่างไฟแยกเขื่อนอุบลรัตน์ไปกับเมืองขอนแก่นนะครับนะ เอาคลิปหน้าเฮาเจอกันนะครับนะ สวัสดีครับผม